การดำเนินงานเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านสงเปลือยดง30 ตำบลเสอเพลอ อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ตามที่โครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ได้นำความกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมโรงเรียนบ้านสงเปลือยดง30 และทรงรับเชิญเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ในวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 โรงเรียนบ้านสงเปลือยดง30 ได้ดำเนินการประชุมปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะที่ปรึกษาโรงเรียนบ้านสงเปลือยดง30 คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และชาวบ้าน เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ปรึกษาแนวทางการเตรียมดำเนินงานต่างๆ เริ่มจากวางแผนระดมทรัพยากร ปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ บริเวณโรงเรียน แหล่งเรียนรู้ต่างๆ จัดให้มีการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ปรับปรุงอาคาร รื้ออาคาร ถังเก็บน้ำฝน ซ่อมแซมอาคารหอสมุด ปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์ ปรับปรุงรั้วและบริเวณฐานการเรียนรู้ต่างๆ โดยร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชาวบ้านสงเปลือย ชาวบ้านดง30 กำลังพลทหาร โครงการทหารพันดี กองพันที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 และองค์การบริหารส่วนตำบลเสอเพลอ จากการที่ผู้ประสานงานโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์และคณะกรรมการติดตามประเมินผลโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์และหน่วยงานต้นสังกัด ออกพื้นที่โรงเรียนเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 และวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 ได้กำหนดจุดทรงงานเบื้องต้น โรงเรียนได้มีการดำเนินการปรับปรุงสถานที่และภูมิทัศน์ตามจุดการเสด็จพระราชดำเนินดังนี้ จุดที่ 1 จุดจอดรถยนต์พระที่นั่ง จุดที่ 2 พระราชทานสิ่งของ และจุดที่ 3 ถวายรายงาน ได้มีการปรับปรุงสวนหย่อมบริเวณหน้าหอประชุม และทาสีภายนอก โดยวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี จุดที่ 4 ทรงปลูกต้นไม้ มีการจัดเตรียมสถานที่และต้นไม้ ต้นพะยูง จุดที่ 5 โครงการอาหารกลางวันและทักษะอาชีพนักเรียน มีการฝึกทักษะอาชีพของนักเรียน เช่น การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เช่น แหนมเห็ด การทำกล้วยฉาบ และข้าวต้มมัด ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอกุมภวาปี ได้มาเป็นวิทยากรและมอบอุปกรณ์ จุดที่ 6 ห้องพยาบาล ได้ดำเนินการปรับปรุงทาสีภายในห้อง จัดหาเตียงและยาในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสงเปลือย จัดหาอุปกรณ์สำหรับใช้ในห้องพยาบาลให้พร้อมใช้งาน เช่น หมอน ผ้าปูเตียง ผ้าห่ม ผ้าม่าน ฉากกั้นเตียง และเครื่องชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง พร้อมทั้งนำนักเรียนแกนนำเรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสงเปลือย จุดที่ 7 ห้องคอมพิวเตอร์ มีการดำเนินการปรับปรุงโต๊ะคอมพิวเตอร์ ทาสีผนังห้อง รื้อถอนรางไฟ เปลี่ยนหลอดไฟเป็นรางคู่ เปลี่ยนเต้ารับที่ชำรุด ดำเนินการฝึกซ้อมนักเรียนในการทำกิจกรรม จุดที่ 8 โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ได้ดำเนินการในการดูแล บำรุงรักษาและขยายพันธุ์ เช่น กล้วย ชะอม มัลเบอร์รี่ มะนาว และผักไฮโดรโปนิก โดยได้รับคำแนะนำจากสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี สำนักงานเกษตรอำเภอกุมภวาปี และสวนหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติอุดรธานี จุดที่ 9 โครงการประมงโรงเรียน มีการปรับปรุงทางเดินและที่ให้อาหารปลาในบ่อดิน ป้ายฐานการเรียนรู้ สร้างโรงเรือนแหนแดง เลี้ยงแหนแดง สำนักงานประมงจังหวัดอุดรธานี ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอุดรธานี ได้สนับสนุนปัจจัยการผลิต องค์ความรู้ ในการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงปลาในบ่อดิน การเลี้ยงแหนแดง และหน่วยทหารพันธุ์ดี กองพันที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 สนับสนุนให้ความรู้การเลี้ยงปลาและขยายพันธุ์ปลา จุดที่ 10 โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีการดำเนินการปลูกพืชตามฤดูกาล ปลูกมะละกอ การเพาะเห็ด ด้านการเลี้ยงพันธุ์ไข่ ได้รับความรู้จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอกุมภวาปี ได้สนับสนุนให้ความรู้การเลี้ยงไก่ไข่ สนับสนุนอาหารไก่ไข่ จุดที่ 11 ห้องเรียนระดับปฐมวัย ได้ดำเนินการปรับปรุงบริบทภายในห้องเรียน จัดสื่อการเรียนรู้ และมุมเสริมประสบการณ์ ให้มีความพร้อมและเหมาะสม โดยได้รับคำแนะนำจากชมรมปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 จุดที่ 12 นิทรรศการโครงการด้วยรักและห่วงใย 10 เขตพื้นที่การศึกษา ได้มีการรื้อถอนอาคารเรียนหลังเก่า และมีการนำดินเข้าปรับหน้าดินเพื่อเตรียมเทคอนกรีต และใช้เป็นโดมชั่วคราวในการจัดนิทรรศการ รอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่มีงบประมาณในการจัดทำพื้นแอสฟัลติกคอนกรีต และเตรียมจัดนิทรรศการ จุดที่ 13 สหกรณ์นักเรียน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี และสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ให้ความรู้ แนะนำการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ครอบคลุมทั้งการออมทรัพย์ การผลิต สหกรณ์ร้านค้า การประชุม และการบันทึกวาระประชุมคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน การจัดทำบัญชีต่างๆ รวมถึงให้คำแนะนำในส่วนของการจัดเอกสาร ป้ายให้ความรู้ และบริบทโดยรวม จุดที่ 14 กิจกรรมฝึกอาชีพ ตัดผมชาย ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องตัดผม และฝึกทักษะการตัดผมให้กับนักเรียน จุดที่ 15 ห้องสมุด ได้มีการดำเนินการปรับปรุงทางเข้า โดยการเทคอนกรีต จัดสวนหย่อม จัดหนังสือเข้ามุม บันทึกการใช้งานของนักเรียน จัดทำห้องเทิดพระเกียรติ และที่ลงนามถวายพระพร และห้องสืบค้นข้อมูล จุดที่ 16 เต็นท์หน่วยแพทย์พระราชทาน จุดที่ 17 เต็นท์ราษฎรที่มารอรับเสด็จ จุดที่ 18 เต็นท์ราษฎรทูลเกล้าถวายสิ่งของ ใช้สถานที่บริเวณสนามโรงเรียน จุดที่ 19 ฉายพระรูป จุดที่ 20 ห้องเสวย มีการจัดเตรียมห้องประชุมพระราชวัชรวิสุทธิ์ให้พร้อมใช้งาน บริเวณหน้าโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเสอเพลอ ในการก่อสร้างลานคอนกรีตด้านหน้าโรงเรียน และเตรียมจัดหาซุ้มเฉลิมพระเกียรติ ทั้งนี้ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน ภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน อาทิเช่น หน่วยทหารพันดี กองพันที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 โรงพยาบาลกุมภวาปี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสงเปลือย สำนักงานเกษตรอำเภอกุมภวาปี สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี สำนักงานประมงจังหวัดอุดรธานี สำนักงานประมงอำเภอกุมภวาปี ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์อำเภอกุมภวาปี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี สถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานี ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติอุดรธานี วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี ผู้นำชุมชน ชาวบ้านสงเปลือย ชาวบ้านดงสามสิบ องค์การบริหารส่วนตำบลเสอเพลอ และหน่วยงานสนับสนุนการเตรียมงานรับเสด็จ ผู้ประสานงานโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ อาจารย์ศศิวิมล นพสุวรรณ คณะติดตามและประเมินผลโครงการด้วยรักและห่วงใย อำเภอกุมภวาปี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ทั้งนี้ทางโรงเรียนบ้านสงเปลือยดง30 ขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน หน่วยงานภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่ได้ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือทางโรงเรียนด้วยดีเสมอมา หากขาดตกบกพร่องประการใด โรงเรียนบ้านสงเปลือยดง30 ขออภัยมาณที่นี้ ขอขอบพระคุณค่ะ